สวัสดีครับสื่อแขนงต่างๆของประเทศไทยเหล่านั้นนอกจากจะมีผู้ชมเป็นคนไทยแล้วอีกส่วนหนึ่งก็เป็นผู้ชมจากประเทศรอบข้างของเรานะครับทั้งประเทศพม่าและก็เขมรพื้นที่ไหนที่สามารถเข้าถึงสัญญาณโทรทัศน์ของประเทศไทยพื้นที่นั้นเขาก็จะรับชมสื่อของไทยไปด้วยและในประเทศลาวประเทศบ้านพี่เมืองนลองของเราก็เป็นอีกประเทศหนึ่งที่รับชมสื่อของไทยก็เรียกว่ารับชมกันเป็นกิจจลักษณะมากกว่ารับชมสื่อภายในประเทศของพวกเขาอีกก็ว่าได้แล้วหนังสือพิมพ์ลาวพัฒนาก็ได้ลงบทความ เกี่ยวกับประเด็ดนนี้เป็นบทความที่น่าสนใจครับโดยบทความมีชื่อว่าอยากให้สังคมตื่นตัวบริโภคสื่อภายในให้มากขึ้นเนื้อหาของบทความส่วนหนึ่งได้กล่าวไว้ว่าปัจจุบันนี้ไม่ว่าตัวเมืองใหญ่หรือว่าเขตแขวงต่างๆไปไหนมาไหนโดยส่วนใหญ่แล้วจะเห็นสังคมเราอ่านฟังและดูผลิตภัณฑ์ของต่างประเทศมากกว่าโดยเฉพาะรายการโทรทัศน์ของประเทศผู้อยู่ใกล้เคียงเพราะมีภาษาคําพูดเข้าใจกันได้เกือบร้อยร้อยมีบางแห่งขนาดเด็กก็สามารถพูดภาษาของเขาได้และ ร้ายแรงไปกว่านั้นที่สาธารณชนต่างๆเช่นโรงแรมเรือนพักร้านอาหารตลอดจนคิวรถเมล์และสนามบินต่างๆ มองดูโทรทัศน์เครื่องไหนก็เห็นเปิดแต่รายการของต่างประเทศซึ่งจะหาดูรายการโทรภาพของประเทศลรานั้นได้ยากที่สุดสิ่งนี้ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไรมันเพราะสื่อรายการต่างๆของสื่อภายในไม่ดึงดูดหรือเพราะว่าค่านิยมที่ยังไม่สอดคล้องในขณะที่ประเทศเรากําลังตั้งหน้าจัดตั้งขบวนการแข่งขันรักชาติและพัฒนาอยู่นี้แต่การส่งเสริมให้สังคมมีความตื่นตัวดูโทรภาพ ฟังิทยุกระจายเสียงและอ่านสื่อสิ่งพิมพ์ต่างๆของตัวเองบ้านเมืองเราเองกลับยังทำได้น้อยแล้วจะเอาอะไรมารู้มาเข้าใจเพื่อแสดงออกความมีน้ำใจรักประเทศชาติบ้านเกิดมือนอนของตนเองแล้วก็ลองไปฟังความคิดเห็นของคนเราที่ได้มาแสดงไว้ใต้บทความนี้ดูครับความคิดเห็นแรกได้เข้ามาแสดงไว้ว่าอยากให้เข้ามาสนใจข่าวแต่ถามกลับหน่อยว่ามีสเสรีภาพในการนำเสนอข่าวสองด้านไหมแล้วก็มีคนมาตอบใต้คอมเมนต์นี่ครับ ยืนปรบมือให้ท่านดังๆแล้วก็ตามหลังมาด้วยอิมมติคอนหัวเราะสามดวงคงมีความหมายประมาณว่าฮ่า uh, ๆๆแล้วก็ยังมีคนมาตอบใต้ความคิดเห็นเมื่อกี้ครับใช่ใช่ให้ล้านเปอร์เซ็นเลยข่าวลราส่วนใหญ่มีแต่ยกย่องกันและมีแต่อันเก่าๆอ่านแล้วน่าเบื่อแล้วก็ยังมีคนมาแสดงใต้ความคิดเห็นนี้ครับถูกของท่านแล้วก็ปรบมือแล้วความคิดเห็นต่อมาก็ยังได้มาแสดงใต้ความคิดเห็นเมื่อกี้ครับฮ่าๆๆอีกหน่อยคงเห็นป้ายโฆษณา เหมือนเงินกีบนั่นแหละอยู่เมืองเราใช้แต่เงินกีบคราวนี้อยู่เมืองเราใช้แต่สื่อเราความคิดเห็นต่อมาอยากให้บริโภคก็ต้องทําเนื้อหาให้ถูกกับความต้องการของผู้บริโภคความคิดเห็นต่อมาได้มาแสดงไว้ว่า สื่อภายในเรายังไม่ไวพอสื่อประเทศเพื่อนบ้านมีการอัปเดตท,ทุกสถานการณ์และการเคลื่อนไหวตัวอย่างสื่อข่าวจากประเทศเพื่อนบ้านที่อัปเดตการข่าวของเราเราตอนสาย10นาฬิกา31ข่าวสารพร้อมแหล่งที่มาของข่าวได้ถูกแปลลงเพจเป็นที่เรียบร้อยแล้วความคิดเห็นต่อมาต้องปรับปรุงและเปลี่ยนแปลงจึงจะทันกับสภาพการความคิดเห็นต่อมาครับที่คนภาคการเรียนภาษาต่างประเทศก็เพราะว่าที่เกียรติอ่านข่าวของเรานี่แหละเป็นเหตุผลหนึ่ง แล้วความคิดเห็นต่อมาก็มาแสดงไว้ว่าซื้อภายในส่วนใหญ่ก็พูดแต่ว่าพรรครัชฉลาดสงสัยทั้งที่ความจริงมันเป็นคนละเรื่องแต่ก็เข้าใจสื่อภายในอยู่ว่าถ้าพูดตามความจริง สื่อภา,ายในก็จะอยู่ไม่ได้อ่านบทความต่างๆของรัฐบาลมามากแล้วว่าแต่ประเทศเราเศรษฐกิจดีประชาชนอยู่ดีมีสุขไม่ทุกไม่ยากโอ้ยพูดมาแล้วอย่างหาัวเราะน้ำตาก็จะไหลสงสารประชาชนตาดำๆสงสารตัวเองด้วยความคิดเห็นต่อมาแผ่นดินไหวสามวันจึงออกข่าวขอชมเชยท่านบรรณาธิการที่เคารพความเห็นต่อมา สื่อสะท้อนแต่ผู้รับผู้เป็นสื่อที่ดีก็ควรจะพิจารณาตัวเองว่าทํายังไงจึงจะให้ผู้รับสนใจทันข่าวมูลความจริงแต่ว่านี่บางอย่างชาวบ้านรู้กดอสื่อแล้ว บางสื่อก็ซอยแต่หอมใส่บางสื่อก็ใช้วิธีการบังคับให้ห้างร้านบริษัทซื้อเปิดดูข่าวแล้วมีแต่ประวัติศาสตร์การเมืองการปกครองฮ่าฮความคิดเห็นต่อมาครับมีแต่ข่าวกองประชุมข่าวเยี่ยมยามข่าวยกยอข่าวมอบนั่นมอบนี่ข่าวชมเชยแต่ไม่มีการรายงานข่าวที่เกี่ยวกับสิ่งที่ต้องแก้ไขเกิดขึ้นในสังคมเลยถ้ามีก็มีแค่ข่าวอุบัติเหตุ ข่าวจับโจนจับคนเสพคนขายยาเสพติดแต่การนำเสนอข่าวพวกนี้ก็มีน้อยรายละเอียดไม่ครบถ้วนไม่มีความชัดเจนไม่เป็นกลางไม่กล้าพูดตรงๆถ้าอยากให้คนหันมาเสพข่าวภายในทำไมไม่ส่งกระจกมองดูตัวเองทบทวนตัวเองดูว่ามันเป็นแบบไหนหรือไปดูไปศึกษาสื่อเมือนชนข่าวสารต่างประเทศที่เขามีเสรีในการนำเสนอข่าวว่ามีวิธีแบบไหนผู้คนจึงนิยมเสพสื่อของเขาความคิดเห็นต่อมาครับ สื่อภายในของเราต้องการแค่ยกยอติเตียนกันไม่ได้กำปั้นเหล็กฟาดปากกันเลยความคิดเห็นต่อมาอยากให้สื่อรายงานการเมืองเศรษฐกิจที่มีลักษณะตำหนิจุดอ่อนของความผิดพลาดของภาคส่วนต่างๆของรัฐให้เยอะเวลานั้นสังคมสนใจและเข้าร่วมในการให้ข้อมูลและสนใจซื้ออ่านรายรับก็จะตามมาเองความคิดเห็นต่อมาครับมิแต่ข่าวกองประชุมลงเยี่ยมยามนั่นนี่ซ้ำไปซ้ำมาต่อมาครับข่าวช้าเหมือนหอยไต แล้วก็ต่อมาโกหกมาได้46ปีแล้วคิดว่าพอแล้วเฉพาะตัวผมอิ่มแล้วความคิดเห็นต่อมาครับซื้อภายในมีแต่รายงานดอกไม้ความคิดเห็นต่อมาร่วมมือกันคือทางออกที่ดีที่สุดต่อมาครับอยากให้คนสนใจข่าวแต่ไม่มีความน่าสนใจน่าเบื่อไม่พัฒนาเสียงภาพก็ไม่ชัดเจนทั้งหมดนี้มีแต่ข่าวปกวอุบัติเหตุวนเวียนอยู่นั่นแหละบางครั้งดูโฆษณาอยู่ดีๆก็มีข่าวขึ้นมาตามโดยอีโมติคอนหัวเราะครับ ความเห็นต่อมาครับถ้าข่าวมีสาระตรงตามความเป็นจริงดึงดูดความสนใจไม่จาเป็นต้องกระตุ้นหรอกเดี๋ยวนี้ไม่ใช่แค่ข่าวสื่อการเรียนเห็นลงโฆษณาขายทางออนไลน์มีหนังสือน้อยภาษาอังกฤษโตะเขียนหนังสือเด็กน้อยที่มีรูปและตัวอักษรของเราที่ถูกถูกผิดผิดและอื่นๆมันเป็นแบบนี้เพราะอะไรลองวิเคราะห์และแก้ปัญหาจากสาเหตุดูไหม ความเห็นต่อมาครับซื้อบ้านเราไม่อะไรเลยนอกจากยกยอกันเองและถูกจำกัดมากเสรีภาพไม่มียังจำกัดอยู่ในแค่วงแคบครับนั่นก็เป็นความคิดเห็นที่ได้นำมาให้ฟังกันครับขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ